พระกริ่งสมเด็จ กรมหมื่นภูมินทร์ภักดีปี 2410 พระกริ่งนี้มักถูกจัดอยู่ในกลุ่ม พระกริ่งที่สร้างขึ้นในสมัย สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปวเรศ วริยาลงกรณ์พระองค์เจ้าฤกษ์ โดยเป็นพระกริ่ง ที่ทรงจัดสร้างขึ้นใน วาระที่3ในการสร้างพระกริ่งของพระองค์ นับตั้งแต่ที่ทรงสร้างครั้งแรก ในสมัยรัชกาลที่3และครั้งที่2ในสมัยรัชกาลที่4การสร้างครั้งที่3นี้ มีขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่4ตรงกับปีพุทธศักราช 2410 การสร้างวาระนี้ เป็นไปตามแบบแผนพระกริ่งตามตำราโบราณ ซึ่งสมเด็จกรมพระยาประเวศ ทรงอธิษฐานจิตและควบคุมการจัดสร้าง การเรียกชื่อว่า พระกริ่งสมเด็จกรมหมื่นภูมินทร์ภักดี นั้น เป็นการอ้างอิงถึง พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นภูมินทร์ภักดี พระองค์เจ้าลักขณานุกุล ซึ่งเป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่3และเป็นพระอนุชาต่างพระมารดา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่4กล่าวกันว่า กรมหมื่นภูมินทร์ภักดี ทรงมีส่วนร่วมในการถวายความอุปถัมภ์ หรือมีการจัดสร้างพระกริ่งรุ่นนี้ ขึ้นมาในวาระที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ พระกริ่งรุ่นนี้โดยทั่วไป มีพุทธลักษณะสำคัญ ที่สืบทอดมาจากพระกริ่งในสายวัดบวรนิเวศวิหาร และมีลักษณะเฉพาะบางประการที่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้า พิมพ์ทรงเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ประทับนั่งขัดสมาธิเพชร องค์พระสง่าง พระเกศเป็นเม็ดพระศกละเอียดขมวดก้นหอย พระพักตร์อิ่มเอิบ พระเนตรมองลงดูเหมือนตาตั๊กแตนโปนโต พระโอษฐ์เม้มเหมือนปากปลากัด จีวรมีลักษณะผ้าเฉียง ฐานประทับนั่งอยู่บนฐานบัวคว่ำบัวหงาย หรือฐานบัวเม็ด ซึ่งมีลักษณะเป็นกลีบบัวขนาดเล็กเรียงราย ฐานชั้นล่างสุดมักเป็นฐานเขียง บางที่เรียกฐานกว้าง ด้านหลังคล้ายพระกริ่งวัดบวร แต่ไม่ใช้การตอกโคดเม็ดงา แต่ใช้การทำพิมพ์ให้เหมือนเม็ดงานใหญ่ นูนออกมา ใต้ฐานมีการบรรจุเม็ดกริ่ง และปิดด้วยแผ่นโลหะ บางองค์อาจมีรอยจานกำกับ เนื้อพระมักพบเป็น เนื้อสำริดเดช มีสีออกแดงแก่หรือแดงอ่อนคล้ายสีนาค เนื้อสำริดศักดิ์ มีสีออกขาวหรือขาวจัด คล้ายสีเงินยวง เนื้อสำริด มีสีออกเหลืองคล้ายสีทองคำ พระกริ่งรุ่นนี้ส่วนใหญ่มักพบเป็นเนื้อสำริดแก่วรรณะต่างๆ ซึ่งมีความเก่าตามอายุโลหะที่ผ่านกาลเวลามานานกว่า 150 ปี ทำให้เกิดคราบเบ้าและผิวประหลอด ขึ้นปกคลุม การสร้างพระกริ่งทุกรุ่น ของสมเด็จกรมพระยาประเวศ ถือเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง โดยมีการประกอบพิธีหล่อ ตามตำราโบราณอย่างเคร่งครัด ซึ่งจะต้องมีการอัญเชิญพระยันต์ต่างๆ มาลงในแผ่นโลหะมงคล เพื่อผสมในเนื้อพระ และที่สำคัญที่สุด คือการประกอบพิธี เททองหล่อและพิธี อธิษฐานจิตโดยพระองค์เอง ซึ่งทรงเป็นพระเถระ ผู้ทรงวิทยาคุณเป็นเลิศในยุคนั้น เชื่อกันว่าพระกริ่งมีพุทธคุณครอบจักรวาล ความร่มเย็นเป็นสุขขจัดอุปสรรค แคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภัยอันตรายต่างๆ เมตตามหานิยม เป็นที่รักใคร่และได้รับการอนุเคราะห์ รักษาโรคภัยตามคติโบราณ เชื่อว่าน้ำมนต์ที่เกิดจากการอธิษฐานจิตผ่านพระกริ่ง สามารถนำมาใช้รักษาโรคได้ การพิจารณาพระกริ่งรุ่นนี้ มักอาศัยการดูความเก่าของเนื้อสำริด พุทธลักษณะที่ถูกต้องตามแม่พิมพ์ และร่องรอยของการบรรจุเม็ดกริ่ง และปิดรูใต้ฐาน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของการหล่อพระกริ่งในยุคโบราณ จำนวนการสร้างของพระกริ่งในวาระต่างๆ ไม่ได้มีการบันทึกไว้แน่ชัด แต่เป็นที่ทราบกันว่ามีจำนวนน้อยมาก ทำให้เป็นพระกริ่งที่มีมูลค่าและหายาก พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง